สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ ครับ หลังจาก คลิปที่แล้วเนาะนะครับพาพี่น้องเฮามา เผาถ่านด้วยถัง200 ลิตรแบบแนวตั้งและเก็บน้ำส้มควันไม้ได้นี่นะครับ หลังจากเมื่อวานเนาะตอนแรกก็ได้ทำการปิดเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่า สิเป็นคนเอาถ่านหรือสิเป็นคนเอาขี้เถ้านะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้เปิดเด้เพราะว่า ช่วงว่างหันเนาะฝนกับพึ่งตกลงมานี่นะครับนี่ ยังเป็นน้ำอยู่ <laughs> วันนี้ก็เลยได้มาทำการ ลุ้นไปพร้อมกันนะครับอ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ อย่าสิให้อายเพิ่นเนี่ยเผาถ่านว่าเป็นนะครับ ครั้งแรกในชีวิตคือกัน ที่มาเผาถ่านนะครับ โอ้ยเนาะเป็นยังไงเนาะ เอาเด้อ ถอดเข็มขัดฝาหน้าเพิ่นออกนะครับ โอ้ โอ้ ปาด มันกับเปิดทรงสิยากแน่นะครับเนื่องว่าจากนี่มันเป็นถังไม้นะครับ ถังนี่ตะกี้มันเป็นถังไอ้ใส่กาวเนาะนะครับ มันนี่ยังมีคราบเก่าคราบใดอยู่บัดนี้เกิดการเผาขึ้น กาวเพิ่นก็ออกมา <laughs> สิ้นรอบนี่แหละครับเนี่ย ปัญญาซิลิโคน ก็เลยต้องใส่แห้งประทุษไลแน่นิดหน่อยนะครับตอกออกนะครับกลัวสีได้นะครับ บัดนี้ก็ออกได้แล้วครับนี่เห็นบ่นี่พี่ ซ้ำเพิ่นติดกาวสิ้นซิลิโคนไว้เลยแกะบ่ออกนี่ครับ นี่ก็ยังบ่ยากอยู่นะโอ้ พี่ แม่นนี่พี่กาวพี่น้องเอ้ย เจ้า โอ้โห เบิ่งดิเลย ว้าว มันแม่นฟืนให้แม่นถ่านซั่นเด้ <laughs> ยังบ่ทันเปลี่ยนพี่น้อง โอ้ย เผาถ่านบ่เปลี่ยนเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ย บ่ทันเป็นถ่านอยู่ อันนี้เป็นยังนี่ เอาความเลยพี่น้อง นี่คือถ่านนะครับ ที่ได้จากการ เผาจากถัง200ลิตรแนวตั้งนะครับ นี่ก็ ไม้ที่ใส่อยู่นี่ก็สิเป็น คันซับทาง <laughs> คน เผาถ่านคนอันนี้เนาะเขาเรียกว่า ไม้เบญจพรรณเพิ่นว่านะครับ ก็คือไม้หยังก็คือไม้ร่วมนั่นละนะครับ ต้นผักกระถินต้น ยังล่ะ หลายๆอันหลายๆอย่างนะครับ นี่ละ ก็มาเบิ่ง สภาพนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ มือใหม่คนเอาถ่านนะครับ เผาถ่านครั้งแรกในชีวิตคือกันนะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ เผาบ่ไหม้ที่บ่เป็นถ่านนะครับก็ ถือว่ากับประมาณก็จัก 80% 90% ได้อยู่ดอกนะครับสำหรับการ เผาถ่านในรอบนี้เนาะ เบิ่งเข้าเจ้าเผามันก็เบิ่งคือจังมันง่าย <laughs> นะครับแต่ว่าได้มาเฮ็ดเองเนี่ยโอ้ ใส่เวลาคือกันนะครับเดี๋ยวไปลอง ทดสอบเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็น คุณภาพจังไดแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมก็ได้ลองเบิ่งแล้วล่ะนะครับเอาไปใส่ ไปปิ้งย่างนะครับเตาหมูกระทะนะครับก็รู้สึกว่า ก็แห้งดีอยู่นะครับไฟ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับ ไม้ ชนิดนั้นๆที่เรานำมาเผาคือกันนะครับสิให้ไฟแห้งบ่แห้ง สิทนบ่ทน ภาษาอีสานเพิ่นก็เอิ้นว่ามันหงจังซี่นะ คันคนไทยภาษาไทยเพิ่นเรียกว่า ถ่านมันกล้าแรงกล้านะครับคือ มัน เป็นถ่านดีนะครับมันให้ความร้อนได้ดีได้โดนนะครับ บ่แตกปุปะปุปะเวลาไปปิ้งไปเผา คันเผาบ่ดีนะครับมันสารท่าอย่างที่มันก็สิยั่งอยู่ในถ่านเนี่ย มันก็สิออกมานำถ่านเวลา หันที่ว่านั่นล่ะ คันกินของปิ้งย่าง เป็นมะเร็ง ก็คือสารตัวนี้ล่ะนะครับ จากฟืนจากถ่านจากควัน เป็นสารท่าของในเนื้อไม้นะครับ เอาบัดนี้ เดี๋ยวสิเก็บ ใส่ถุง นะครับ ใส่เบิ่งกระสอบเบิ่งสิได้หลายปานใดนะครับ เห็นเพิ่นว่างขายกันอยู่ข้างทางนี่ก็จักเพิ่นขายกันสอบเท่าใด ผมว่ามันยังหน่อยก็100กว่าละเอา นะครับ กระสอบหัวอาหารจังซี่ พับปากกระสอบเข้าข้างในอีกคนนี้ <laughs> สรุปแล้วเหลืออยู่แค่นี้นะครับ100กว่าบาท หรือว่าอันผู้ บางร้านเขาเอามาฝากขายเนาะก็เห็นแต่ ใส่ถุงอันหูหิวถุงก๊อบแก๊บ มัดใส่ปากถุงว่างไว้ถุงได้20 บาทถุงได้20 บาท นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ จังไดล่ะ คิดว่าคน ความเจริญของสังคมไปหนาแล้วเนาะนะครับ แทนที่สิไปใส่แก๊สใส่ไฟฟ้าไปแล้ว แต่ว่าถ่าน มันก็ยังมีความกระแสที่คนสังคมยังให้ความนิยมอยู่นะครับ ซึ่งมีเท่าใดเพิ่นว่ามันก็บ่พอดอกนะครับ เก็บพี่น้องบัดนี้ อ่ะครับพี่น้อง ได้กระสอบหนึ่งพอดีนะครับเผาว่าเต็มถังดอกนะครับ คันอัดไปเต็มๆน่าจะได้จักกระสอบกว่าอยู่ดอกนะครับ นี่แหละครับ เมื่อนี้ก็ <laughs> กลายมาเป็นคนเอาถ่านนะครับเป็นเขาเรียก คนเฮ็ด ธุรกิจสีดำนะครับนี่แหละครับก็ฝากพี่น้องเข้าไว้นะครับสุผู้สุคนก็แล้วกันนะครับ ผู้ใดที่ปลูกป่าปลูกต้นไม้มี ก็แต่งกิ่งแต่งสางลงมานะครับเอามาเผาถอกเผาถ่านไว้ใส่ในครัวเรือนนะครับเป็นการ ลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเรื่องแก๊สนะครับ อย่างหน่อยก็ เพิงตนเองได้นะครับทั้งด้านพลังงานเชื้อเพลิงนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน ศาสตร์ นะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของการ พึ่งตนเองนะครับ นะครับ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับสุผู้สุคนนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าสิเป็นหยังก็รอติดตามกันแล้วกันสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ